Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะคาบาน่าคอนโดสวยย่านสำโรง รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกดีติดสถานีรถไฟฟ้า
โครงการตั้งอยู่บนทำเล
บี ที เอส สำโรงประมาณ สอง นาที สะดวกสบายต่อการเดินทาง ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้า ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะคาบาน่า โดยเริ่มต้นจากทางเข้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สำโรงสอง ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิทประมาณ แปดร้อย เมตร จากนั้นให้กลับรถ ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิทอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายและขับตรงไปอีกประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางรถไฟเก่าปากน้ำ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนทางรถไฟเก่าปากน้ำประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.